ผู้ว่าสวายเรียงประกาศจังหวัดของเราไม่มีแล้วสแกมเมอร์ชาวกัมพูชาถามแย้งท่านผู้ว่าได้ไปเดินดูแถวบาเวตหรือยัง ครับคุณผู้ชมครับเรื่องราวนี้มันเกิดขึ้นเนื่องจากการประชุมของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยของกัมพูชานะครับนายซอโสขานะเขาได้ประชุมกับผู้ว่าราชการจังหวัดผ่านทางระบบ video conference ครับแล้วก็มีผู้ว่าของจังหวัดสวายเรียงครับอยู่ดีๆเจ้าตัวก็ประกาศกร้าวขึ้นมากลางที่ประชุมว่าจังหวัดของเขานั้นปลอดแล้วสิ้นแล้วซึ่งคาสิโนออนไลน์และการฉ้อโกงออนไลน์จังหวัดของเรานั้นไม่มีแล้วนะฮะโดยจังหวัดสวายเรียงนะครับคุณผู้ชมครับเป็นจังหวัดชายแดนของกัมพูชาทางด้านเวียดนามนะครับอยู่ติดกับเมืองโฮจิมินห์ซิตี้ของเวียดนามเป็นจังหวัดใหญ่เหมือนกับสระแก้วของเราอย่างนี้นะครับที่มีเมืองหน้าด่านอย่างคลองลึกติดกับปอยเปตแบบนี้เป็นต้นนะฮะซึ่งในเมืองสวายเรียงเนี่ยก็จะมีเมืองหน้าด่านที่อยู่ข้างในนั่นก็คือบาเวตนะครับบาเวตก็คล้ายๆกับปอยเปตของจังหวัดบันเตียเมียนเจยอย่างนี้เป็นต้นนะครับแน่นอนละครับผู้ว่าสวายเรียงก็พูดเอาเท่พูดเอาหน้าไปนะฮะแต่ดูเหมือนว่ามันจะค่อนข้างถูกใจในซอโสขานะครับเล่าย้อนกลับไปสักนิดนึงนะครับคุณผู้ชมครับในอดีตนั้นคนที่แนะนำให้กับฮุนเซนได้รู้จักกับนายเฉินจือหรือชื่อในภาษากัมพูชาก็คือฮุนเหวินจือเนี่ยก็คือคนในตระกูลซอนี่แหละครับนั่นก็คือซอเคงฮะพ่อของซอโสขารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยคนปัจจุบันซึ่งซอเคงนั้นเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในสมัยของฮุนเซนนั่นเองครับเขาก็เลยโดนคาดโทษโดนหมายหัวจากทางฮุนเซนนะฮะว่าถ้าหากว่าปราบปรามและจัดการสแกมเมอร์ออกจากกัมพูชาไม่ได้เนี่ยคนตระกูลซอนี่ซวยแน่นะฮะโดยเริ่มปราบเริ่มจับไปเยอะครับแต่ว่าก็อย่างที่รู้กันละครับมันเป็นการปราบผิวๆปราบหน้าหน้าแก้ผ้าเอาหน้ารอดไปวันๆเท่านั้นเองซึ่งณปัจจุบันนี้อย่างที่รู้กันครับว่าผู้นำของกัมพูชาทั้งฮุนเซนและฮุนมาเน็ตนั้นหายตัวไปจากหน้าสื่อไม่ได้ออกสื่อไม่ได้ทำอะไรที่มันเป็นชิ้นเป็นอันไม่ได้เห็นหน้าเห็นตาจะมีก็แต่เพียงแค่ซอโสขานี่แหละครับซึ่งเป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยที่ออกเดินหน้าจัดการเรื่องนี้แทนพูดง่ายๆก็คือเหมือนกับฮุนเซนโยนให้นะฮะแล้วก็บอกว่าเป็นคนผูกก็ไปแก้เอาอะไรประมาณนั้นนะฮะประมาณปัดสวะออกจากตัวเองนั่นเองทั้งที่คนอย่างเฉินจือเนี่ยก็ถือว่าเป็นลูกบุญธรรมของฮุนเซนเลยนะครับตัดกลับมาที่ผู้ว่าจังหวัดสวายเรียงครับได้ออกมาประกาศเมื่อวันที่สิบแปดมกราคมที่ผ่านมานะครับว่าจังหวัดของตัวเองเนี่ยมีมาตรการเข้มงวดมากเลยในการปราบปรามการฉ้อโกงออนไลน์โดยไม่มีข้อยกเว้นให้กับใครทั้งนั้นเขานี่ได้จัดการหลายๆคนไปในเมืองเรียบร้อยแล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็นเจ้าของอพาร์ตเมนต์อสังหาริมทรัพย์คาสิโนเกสต์เฮาส์และโรงแรมทั้งหมดทำด้วยความจริงใจ และดำเนินการเนี่ยเรียกได้ว่าปฏิบัติการอย่างเฉียบพลันนะผู้ว่าสวายเรียงนี่ประกาศก้าวเอาไว้นะครับว่านี่คือการต่อสู้กับการฉ้อโกงออนไลน์ในช่วงแรกของเขานั่นเองซึ่งเขาเนี่ยได้จัดการไปหมดแล้วนะครับโดยการประชุมในครั้งนี้นะครับมีการเชิญตัวเจ้าของคาสิโนเจ้าของอพาร์ตเมนต์เกสต์เฮาส์โรงแรมและอาคารชุดต่างๆที่จะรับคนสแกมเมอร์เข้ามาอยู่ในการดูแลของตัวเองในช่วงที่ผ่านมานี่คือสิ่งที่ผู้ว่าสวายเรียงนายเพ็งปูซานะฮะได้จัดการไว้แล้วก็ประกาศเอาไว้เมื่อวันที่สิบแปดมกราคมที่ผ่านมาด้วยการสั่งเพียงแค่ครั้งเดียวนี่นะฮะโอ้โหนายเพ็งปูซาก็มั่นใจเหลือเกินว่ามันหมดออกจากจังหวัดของตัวเองแล้วนะครับแล้วก็ได้จัดการกันไปตั้งนานแล้วโดยนโยบายการปราบปรามการฉ้อโกงออนไลน์เนี่ยของท่านฮุนเซนที่ประกาศเอาไว้เมื่อวันที่สิบสามมกราคมที่ผ่านมาเนี่ยเขาได้ทำอย่างแข็งขันนะแล้วก็ได้จัดการอย่างรุนแรงสำหรับใครก็ตามที่ยังฝ่าฝืนเนี่ยก็จะโดนจัดการทั้งหมดเลยโดยประสิทธิภาพในการปราบปรามการฉ้อโกงออนไลน์ของรัฐบาลกัมพูชานั้นได้ออกเป็นกฎหมายมาเมื่อวันที่ห้ามกราคมที่ผ่านมานะครับโดยออกเป็นพระราชกฤษฎีกาว่าในเรื่องของการปราบปรามการฉ้อโกงออนไลน์นะฮะซึ่งทั้งบทนี้มีผลทั้งชาวกัมพูชาและชาวต่างชาติที่ร่วมอยู่ในกระบวนการนี้จะถูกเอาผิดทางกฎหมายและในทางการละเมิดไม่ว่าจะจงใจหรือไม่จงใจก็ตามผู้ที่ได้รับใบอนุญาตคาสิโนต่างๆจะถูกเพิกถอนในทันทีและผู้ที่อาศัยอยู่ในกัมพูชาเกินกว่ากำหนดก็จะโดนปรับเป็นเงินประมาณสี่ล้านเรียวต่อชาวต่างชาติหนึ่งคนนะฮะสี่ล้านเรียวนี้ก็ประมาณ สามหมื่น บาทนะครับก็จะเป็นค่าปรับสำหรับใครที่ยอมให้ชาวต่างชาติที่วีซ่าขาดยังคงพำนักอยู่ในที่พำนักของตัวเองนั่นเองโดยในเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาครับมีการจับนายลีกวงนะซึ่งอยู่ในจังหวัดกำปอดนะครับซึ่งกำปอดเนี่ยก็อยู่ถัดจากสวายเรียงลงมานะครับเป็นเมืองชายแดนที่หันหน้าออกทะเลไปหาเกาะฟูกวกนั่นเองนะฮะแต่ดูเหมือนว่าชาวกัมพูชาไม่เชื่อสิ่งที่ผู้ว่าออกมาพูดเลยครับเพราะหลายๆคนนั้นอยู่ในเมืองนั้นแล้วก็บอกว่าถ้าท่านผู้ว่าสวายเรียงเนี่ยเข้าใจในสถานการณ์ก็ขอให้ไปดูที่บาเวตหน่อยเพราะที่บาเวตนั้นมันยังมีอาคารพวกนี้เต็มไปหมดและยังมีการประกอบกิจการการฉ้อโกงออนไลน์แทบจะในทุกพื้นที่ทั่วทั้งบาเวตเลยทีเดียวนะฮะส่วนพ่อลูกตระกูลซอครับก็อาจจะถึงคราวสิ้นสุดนะฮะเพราะว่ากันว่าทางตระกูลฮุนเนี่ยก็ไม่ไว้ใจตระกูลซอเลยนะครับเพราะตระกูลซอเนี่ยถือเป็นตระกูลใหญ่อันดับสองในกัมพูชารองจากตระกูลฮุนพูดง่ายๆใหญ่กว่าตระกูลเตียบันอีกครับเพราะอดีตนั้นเคยคุมทหารบกมาก่อนก่อนที่จะโดนฮุนเซนนั้นปรับให้ลูกชายตัวเองอย่างฮุนมาเน็ตเนี่ยเข้าไปคุมแล้วก็ตัดเอาตระกูลซอมาคุมกระทรวงมหาดไทยแทนนั่นเองและเชื่อว่าทหารในกองทัพของกัมพูชาจำนวนมากยังคงจงรักภักดีกับตระกูลซออยู่นี่เป็นสาเหตุว่าทำไมฮุนเซนถึงต้องตั้ง บี เอช คิว ขึ้นมาเพราะก่อนหน้านี้ฮุนเซนไม่เคยมีกองกำลังของตัวเองนะครับทหารเรือทหารอากาศเป็นของเตียบันซึ่งก็ โดนห้ามไม่ให้มีทั้งเครื่องบินจำกัดทั้งจำนวนเรือรบนะฮะก็จัดการไปหนึ่งส่วนนะครับสุดท้ายก็มาถึงตระกูลซอโดนริบกองทัพมาทั้งกองทัพเลยแล้วฮุนเซนก็มาคุมเองแล้วรบกับใครก็แพ้ตลอดเลยนะฮะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูความคิดเห็นของชาวกัมพูชากันดีกว่านะครับว่าพวกเขาจะมีความรู้สึกมีความคิดเห็นว่าอย่างไรกันบ้างนะครับโดยคอมเมนต์แรกนะฮะเขาบอกว่าโอ้ยเพิ่งตื่นเหรอครับท่านผู้ว่าช่วยมาดูที่บาร์เวทหน่อยเถอะตึกคาสิโนผิดกฎหมายยาเสพติดการค้าประเวณีเห็นเยอะเต็มไปหมดมันไม่เห็นจะมีอะไรล่มสลายลงไปอย่างที่ท่านผู้ว่าพูดเลยฉันน่ะไว้วางใจรัฐบาลของเรานะแต่ฉันไม่เชื่อใจสิ่งที่ท่านผู้ว่าพูดเลยหลังจากนั้นก็มีอีกคนนึงมาตอบกลับนะโดยบอกว่าพี่ชายอย่าพูดแบบนั้นสิเดี๋ยวภัยก็ถึงตัวหรอกอีกคนหนึ่งที่มาตอบกลับเช่นกันนะฮะบอกว่าเรียบร้อยตอนนี้พวกเขาดึงกันลงหลุมไปหมดแล้วคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าแม้ท่านผู้ว่าพูดมาได้บอกว่าไม่มีในจังหวัดของท่านแล้วท่านไปดูที่บาเวตหรือยังคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าเพิ่งรู้ว่ามีการฉ้อโกงออนไลน์ในจังหวัดตัวเองหรือไงท่านผู้ว่า <laughs> คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าประเทศของเราเพิ่งตื่นกันหรือไงฉันอยู่ในต่างประเทศฉันยังรู้เลยว่าในจังหวัดของเรานั้นมีคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าการฉ้อโกงเหล่านี้เนี่ยท่านผู้ว่าคงประกาศล่วงหน้าละมั้งประกาศเอาไว้ก่อนแล้วค่อยทำตามเอกสารเดี๋ยวส่งทีหลังสวายเรียงน่ะเป็นจังหวัดที่ปฏิบัติงานได้รวดเร็วชาวต่างชาติเนี่ยจะโดนค่าปรับกันเต็มไปหมดเขาก็เลยต้องรีบเอาไว้ก่อนคือในช่วงนี้นะครับคุณผู้ชมครับมีชาวจีนเนี่ยไปรอไปยืนออกันที่หน้าสถานทูตจีนประจำประเทศกัมพูชาเต็มไปหมดเลยนะฮะเพราะคนเหล่านี้เนี่ยมาอยู่ในกัมพูชาแบบวีซ่าขาดนะครับก็อันดับแรกก็คือจะโดนปรับนะครับแล้วก็ทางการจีนเนี่ยก็อนุญาตให้ใครที่เคยทำอาชีพสแกมเมอร์เนี่ยไปสารภาพได้ที่สถานทูตนะครับจะได้รับการลดโทษนะฮะคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าเปิดใจกับอเมริกาไปเลยพูดกับเขาไปเลยว่าจังหวัดของเรานั้นกำลังพยายามปราบปรามกันอยู่ฉันเชื่อว่าเขาจะรับฟังเราคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าเจ้าของคาสิโนออนไลน์คงคิดฉันจะเลิกแล้วละกฎหมายของกัมพูชาคงให้อภัยเรามันคงเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับท่านผู้ว่าคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าคนทุจริตตอนนี้กำลังคิดหนักเลยละถึงเวลาที่ประเทศของเราจะเปลี่ยนแปลงแล้วเจ้านายของเรากำหนดนโยบายลงมาจากรัฐบาลอย่าปล่อยให้เขมรของเราต้องตกต่ำแบบนี้ต่อไปเขมรของเราจะต้องปรับปรุงประเทศของเราเองคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าท่านผู้ว่าผมถามท่านจริงๆเถอะท่านได้ไปดูที่บาเวตมาแล้วใช่ไหม คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าเพิ่งตื่นเหรอครับท่านหรือว่าเพิ่งโดนต่างชาติกดดันการกดดันระหว่างประเทศมาทำให้ท่านเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้เลยเหรอคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าสรุปแล้วเวลานี้ท่านผู้ว่าท่านล้อเล่นใช่ไหมหรือท่านเป็นคนโกหกคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าควายน่ะมันก็ยังฉลาดกว่านี้เลยท่านทำไมท่านถึงกล้าโกหกคนแบบนี้ฉันเดินอยู่ที่เนี่ยฉันเห็นเต็มไปหมดทั้งการค้าประเวณีทั้งการฉ้อโกงออนไลน์คนจีนคนเวียดเดินเต็มเมืองท่านยังกล้าบอกว่าไม่มีอีกเหรอคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่านี่คือการตีงูให้ย่าตื่น <laughs> สุดท้ายพวกสแกมเมอร์ก็คงหนีไปหมดคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าฟังแล้วเหนื่อยใจจริงๆคนในระดับผู้ว่ายังกล้าโกหกในที่ประชุมมหาดไทยระดับนี้คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่ามันมีมาตั้งนานแล้วโอ้พระเจ้าทำไมท่านผู้ว่าถึงบอกว่าไม่มีคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าตื่นตื่นเถอะลุงดูแลจังหวัดมานานเกินไปแล้วมั้งถ้าไม่ไหวก็ไล่ออกไปซะคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่ากัมพูชาถ้ารื้อตึกคาสิโนออกหมดประเทศเนี่ยพวกเราจะไม่เหลืออะไรเลยแม้แต่การฉ้อโกงออนไลน์กล้าทำไหมล่ะคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าเพิ่งตื่นหรือไงกับท่านไปอยู่ที่ไหนมา คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าออกไปดูให้มันเห็นกับตาแล้วค่อยกลับมาพูดใหม่แล้วมันจะเสียชื่อจังหวัดเรา คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าดีนะที่พวกเราจับเฉินจือไปก่อนหน้านี้อเมริกาน่ะกำลังจะส่งหน่วยรบพิเศษเข้ามาจัดการพวกเราอยู่แล้วเห็นไหมล่ะตอนนี้เราแทบจะไม่เห็นหน้าผู้นำของเราเลยหลังจากนั้นก็มีอีกคนหนึ่งมาตอบกลับนะฮะโดยบอกว่าคุณไม่ได้ดูเฟซของท่านผู้นำเลยหรือไงสมเด็จนะยังคงโพสต์เฟซอยู่ตลอดเวลาหลังจากนั้นเจ้าของคอมเมนต์ก็ตอบกลับนะฮะโดยบอกว่าโธ่พ่อคนซื่อเอ้ยคุณคิดว่าเฟซของสมเด็จนะสมเด็จโพสต์เองหรือไง คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าทำไมไม่จับเงียบๆแล้วก็จัดการให้มันเป็นเรื่องเป็นราวจะมาออกข่าวบ่อยๆเพื่ออะไร ความคิดเห็นต่อไปนะฮะบอกว่าตอนนี้ดูเหมือนว่าปากท้องของคนกัมพูชาของเราอาจจะดีขึ้นในอนาคตแต่ณปัจจุบันนี้สิ่งที่เห็นก็คือรัฐบาลของเราและหน่วยงานของจังหวัดก็แค่แก้ผ้าเอาหน้ารอดเท่านั้นคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคาสิโนมันอยู่ฝั่งชายแดนเสียมโน่นฝั่งชายแดนเวียดนามเนี่ยแทบไม่มีอะไรผิดกฎหมายเลยคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าสงสัยเขาแค่อยากอวดละมั้งอยากพูดให้ตัวเองดูดีกว่าผู้ว่าคนอื่นๆในที่ประชุมจริงๆเขมรของเราน่ะอยู่เงียบๆไว้ดีกว่าจัดการแบบเงียบๆไม่ต้องเป็นข่าวหรอกมันน่าอายคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าสงสัยต้องปฏิวัติประเทศนี้แล้วละคณะผู้บริหารนั้นทำงานเหมือนไฟไหม้ฟางมาวูบหนึ่งแล้วก็หายมันจะกลายเป็นเรื่องปกติของประเทศเราไปแล้วคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าถ้าจับไม่ได้สิแปลกจับได้ก็ไม่แปลกแต่ถ้าบอกว่าหมดเดี๋ยวแปลกกว่า คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าสงสัยท่านผู้ว่าท่านเพิ่งรู้สึกตัวนะมีคนไปกระซิบที่ข้างหูท่านด้วย <laughs> คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าครับท่านผมเชื่อท่านครับท่านผู้ว่าผมเชื่อท่านครับ คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่ากว่าจะจับได้ตอนนี้พวกนั้นก็คงหนีกันไปหมดแล้วคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าการหลับหูหลับตารับเงินมันก็จะทำให้เขาร่ำรวยต่อไปไงล่ะถ้าหากว่าไม่มีใครเข้าไปยุ่งกับจังหวัดของเขาและเขาก็ยังคงหักแข้งหักขาคนให้ตายเหมือนเดิมทำให้คนเป็นบ้าเหมือนเดิมนายกของเราออกมาแถลงการประกาศกร้าวแต่เขาก็ยังปฏิเสธเพื่อปกป้องตำแหน่งของตัวเองและเกียรติยศของตระกูลของเขาคุณลองคิดดูสิว่าใครคือผู้กล้าที่เสียสละเพื่อประเทศของเราอย่างแท้จริงฉันถามหน่อยเถอะไอ้ที่ทำกิจการร่ำรวยกันอยู่เนี่ยมันมาจากเงินเดือนข้าราชการจริงหรือเปล่าคุณสงสัยไหมล่ะว่าข้าราชการของจังหวัดของประเทศของเราเนี่ยทำไมเขาถึงมีเงินร่ำรวยกันนักหนาคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าถ้าหากทำมาตรการให้ดีการฉ้อโกงออนไลน์มันก็จะหมดไปจากประเทศของเราได้ขอให้ทุกคนมุ่งมั่นและรวมกำลังช่วยกันอย่าปล่อยให้เงินพวกนี้มันรั่วไหลออกไปต่างประเทศนะคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าทำงานไม่ดีก็ออกไปซะพูดแก้ผ้าเอาหน้ารอดไปเรื่อยคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าจีนแตกเต็มกำปงโสมแต่ผู้ว่ากัมพูชาบอกว่าไม่มี คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าสงสัยเขากลัวตัวเองตายเพราะปากหรือเปล่าทำไมรีบพูดขนาดนั้นเนาะคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าการเอาชนะโจรในกัมพูชาก็ทำการได้โดยการโกหก <laughs> คอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าไฟไม่ฟางเปลวไฟสว่างแล้วก็วูบหายไป คอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าชาวคอมเมนต์ของเราต้องตายกันหมดแน่ๆเลยคราวนี้ถ้ามีผู้ว่าแบบนี้คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าคุณบ้าหรือเปล่าคุณกล้าออกมาพูดได้ยังไงว่าจังหวัดของคุณไม่มีฉันอยู่ที่นี่และฉันรู้ดีว่าที่บาเวตน่ะมันมีเยอะแค่ไหนคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าสงสัยเขาแอบกินมานานแล้วละและคงจะทำงานกับคนชั่วมานานเกินไปแล้วคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่ามันเป็นเสียงที่ไพเราะที่รัฐบาลของเราต้องการได้ยินเขาก็พูดไปตามที่รัฐบาลอยากได้ยินเท่านั้นคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าเมื่อผีเห็นผีมันก็จะกลายเป็นแบบนี้แหละ คอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าฉันถามหน่อยเถอะจังหวัดไหนในประเทศเราที่มันไม่มีการสแกมเมอร์เลยมันเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องจนกระจายตัวไปเต็มประเทศของเราไปหมดแล้วผู้ว่าราชการจังหวัดต้องออกมารับผิดชอบเรื่องพวกนี้สิคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าสวัสดีครับท่านไอเด็กเตี้ยคนนี้มันบอกว่าที่บาเวตไม่มีคนทำสแกมเมอร์คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่านี่หรือคำพูดของรัฐบาลที่บริหารประเทศมาสี่สิบเจ็ดปีคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าฉันจะจับตาดูสักพักหนึ่งว่ามันจะเป็นอย่างที่ท่านผู้ว่าพูดไหม คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าตลกหน้าท่านผู้ว่าจังหวัดเราเนี่ยมันมีมาเป็นทศวรรษแล้วครับนั่นก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนนะครับที่แอดนำมาฝากคุณผู้ชมกันในวันนี้นะฮะตอนนี้ก็มีข่าวลือเต็มไปหมดนะครับมีทั้งบอกว่าฮุนเซนเส้นเลือดในสมองแตกไปแล้วฮุนเซนกำลังป่วยอยู่คือตอนนี้ตระกูลซอเนี่ยออกหน้านะครับคุณผู้ชมครับตระกูลของรองนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะฮะซอโสขาเนี่ยก็คือทำงานพยายามจัดการปัญหาต่างๆให้กับฮุนเซนและฮุนมาเน็ตนะครับโดยคนของตระกูลซอนนี่ก็อย่างที่เล่าให้ฟังไปข้างต้นนะว่าเป็นคนแนะนำเฉินจือเนี่ยให้กับทางฮุนเซนได้รู้จักจนสุดท้ายก็ได้เป็นลูกบุญธรรมของฮุนเซนโดยอีกข่าวหนึ่งก็คือทางรัฐบาลของสหรัฐอเมริกาได้ส่งเจ้าหน้าที่หน่วยงานพิเศษเนี่ยมาอยู่ในประเทศไทยนะรอที่จะเข้าไปจับตัวของเฉินจือนะฮะแต่ปรากฏว่าฮุนเซนนั้นชิงตัดหน้าส่งตัวให้กับรัฐบาลจีนไปก่อนนั่นเองนะฮะก็ไม่รู้ว่าเขาจะมาจับเฉินจือหรือจะมาจับฮุนเซนฮุนมาเน็ตอันนี้แอดก็ไม่แน่ใจนะครับก็เป็นเพียงแค่ข่าวลือเท่านั้นเองส่วนอีกประเด็นหนึ่งก็คือประเด็นที่ฮุนเซนป่วยนะฮะก็น่าจะป่วยจริงนะครับแต่ว่าไม่น่าจะถึงขั้นกับเส้นเลือดในสมองแตกอะไรแบบนั้นนะครับแล้วก็ยังคงหลบอยู่ในหลุมของตัวเองนะฮะก็อาจจะมีการไปนำเอาแพทย์จากต่างประเทศจัดหาเครื่องมือการแพทย์ต่างประเทศมารักษาฮุนเซนในห้องนิรภัยก็คือไม่กล้านำเอาตัวออกนอกประเทศนะฮะตอนนี้ก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าเขาป่วยเขาจะไปที่สิงคโปร์นะครับตอนนี้สิงคโปร์ก็ไปไม่ได้แล้วนะถ้าออกไปนี่อาจจะโดนรัฐบาลของอเมริกาอุ้มแบบชุบเดียวหายไปเลยนะฮะคุณผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าอย่างไรบ้างครับสามารถคอมเมนต์เอาไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะฮะแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคุณผู้ชมคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ